ตาข้างหลังอีก
ไป
ไผอีกบ่ไผใส่อีกบ่
ปัจจัยผู้ใด
ใส่บ่
เอามา
ใส่บ่มีผู้ใส่บ่
เลยมาปัจจัยผู้ใดสิทำบุญ
เอาไปพุ่นนะบอย
หนูใส่เลยค่ะ
ไปเตรียมน้ำไม่ยาย
หนูใส่เลยค่ะ
ใส่เพิ่นแน่ใส่เพิ่นแน่
ตาใส่ให้อีกนะ
ใส่ป้างนาก็มาเด้อ
เตรียมน้ำยายมันจะได้หดแล้วจะจึงมา
หาใส่
ไปหด
มามามาเพียมาเพียไปใส่ป้างนา
โชคลาภ
ยายสีได้สงบ่อยู่นี่ยายก็ไปสงก่อน
เอาปัก
ทำมาว่าแม่ยาย
สองก่อน
ไปเตรียมอยู่พุ่นน่ะแล้วจึงมา
เออ
แล้วจึงมายกอันนี้เอาคนสวนแล้วก็สง
ใส่ป้างนามา
ยายไปเฮ็ดก่อนแล้วจึงมาทำนี้
มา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 
มาใส่มาใส่มาใส่ มาครับเร็ว
เอา
เวลา
ใส่ปักนะ ใส่ปักนะ
มา ลงมา
คุณเลยยาย
อีกว่าอีกว่า
มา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 ใส่ปากนาคมางั้นมา
ใส่แล้ว
สาธุได้บุญน้ำกัน สาธุสาธุได้บุญน้ำกันเด้อ อธิษฐานเอา
มาเด้อใส่ปักนะ
บ่อีบ่มีเด้อครับ
ใส่ปักนะ
ใส่ปากนาคเด้อ
ถ้าเป็นเงินเลี้ยงให้เอาไปใส่ในห้างเลยเด้อ
บ่อีหลีเฮาบ่ได้เฮ็ดเด้อบ่อีหลีนะบ่มีเด้อพี่น้องเอ้ย
มีด้วยจักลาละ
มามามา มันยากอยู่มันยากอยู่
ไปร่ำร่ำรวยรวยตัวเด้อลมรวย มีอยู่มีแฮงแล้วก็ร่ำร่ำรวยรวยกันตัวเนาะ เปิ้นฮอดเฮือ หาเอาจะได้
ยิ้มยิ้มยิ้มยาย
มา
ทำบุญ
ก็ได้แม่เอ้ยอยู่ได้น้ำความพรนี่แหละ
ถ่ายเอารูปถ่าย ถ่ายค่ะถ่ายดูยาย
ถ่ายไปเลย
ทำบุญทำบุญค่ะ
งานบานเงินหาเงินสิบเงินเหรียญเงินไปเงิน
ก็ได้ โอ้ เธอจะได้ฮอดเนาะเจ้าก็ได้
ฮะ
เธอจะได้ฮอดลูกชายหันบ่เป็นใจมันจะสิบอนลอยผันซ้ำจะได้ฮอดบ่
ก็เราหดไปแล้ว
ลูกชายเฮา บ่ลูกชายเฮากะละบวชเทื่อละผันชาเดียวนึง
มีถุงหิวไหมยาย ถุงหิวใส่เงินนะ
ผมยังไม่เลย
ยามันเฮียน่ะผู้ใดมีน่ะขอแน่
ไทยอุดรไทยหมดทุกคนแล้วเด้อ เออเข้าใจ เฮ้ยถึงวัดไป
เดี๋ยวปัจจัยเริ่มก็เอามาถวาย
แล้วก็ไปฮอดทุ่งหิ้วถึงวัดไปเพิ่นไปไปปอนไป น้ำบอกทุ่งหิ้วถึงวัดลุงเป่าน่ะ
เอาไว้ทั้งคนก่อนพ่อปัจจัย
ไป มันจะมาใส่เงินไปซ่อนเพิ่นไป
ปัจจัยท่านก็ถวายเด้อ เอา เอายกเอา
หมดพระมันก็เป็น เบอร์ลีไม่มีเด้อ แต่ทองก็20,000 กว่าแล้วนะ
เอาอย่าเฝ้าเด้อ
เงินอีก
เอาไว้ก่อน นั่งลง
เอา
เอา ไปท่านก็ถวายหมดก่อนค่อยถวาย
แม่นี่แล้วเนาะบ่อยเนาะ